สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ตากับยายกระโดดขึ้นรถเข้าอีกแล้วนะคะ เห็นว่ายีพาไปเที่ยวน้ำตกกันค่ะ ตายายก็ไปเรื่อยนะคะ ไปเที่ยวตะลุยตะล่อนด้วยกันเลยจ้า
มองขึ้นบนฟ้า
นี่นะคะเรากำลังเดินเข้าไปที่น้ำตกสายรุ้งก็ใช้ ระยะเวลาเดินไปนิดหนึ่ง
ครับไม่กี่ร้อยเมตรแล้วครับ บรรยากาศดีนะครับเย็นสบาย ธรรมชาติสวยงามนะครับ ต้นไม้เยอะครับ
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิต เหมือนกลอนเปล่า ที่ไร้สัมผัส
ค่ะตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่น้ำตกสายรุ้งแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะเราจะเล่าประวัติสั้นๆของชื่อที่นี่ให้ฟังนิดนึงนะคะค่ะในสมัยพ.ศ. 2528 นะคะสมัยรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จมาที่นี่มาสำรวจพื้นที่ฝายทดน้ำที่นี่นะคะแล้วก็ทรงทอดพระเนตรไปเห็น น้ำตกแล้วก็ประทบแสงพระอาทิตย์นะคะเป็นสายรุ้งก็เลยพระราชทานชื่อน้ำตกสายรุ้งให้ที่นี่นะคะ น้ำตกสายรุ้งนะคะเป็นสายธารน้ำเล็กๆนะคะเป็นน้ำตกเล็กๆแต่ก็มีความสวยงามของธรรมชาติที่สวยงามมากนะคะมีความเย็นไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเย็นมากๆเลยตาถึงใครวัดที่ว่าที่เล่นน้ำสักนิดก็ไม่ได้เล่นนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามาตอนเช้ามากเลยว่าถ้าว่าแนะนำนะคะใครที่จะมาเที่ยวที่นี่มาสายๆหรือเที่ยงๆน้อยนะคะจะได้โดดเล่นน้ำให้บายใจไปเลยค่ะนี่นะคะธรรมชาติของเขานะคะมีต้นไม้สูงสวยนะคะแล้วก็ไหลลงมาตามซ้ายก็หินผาที่น้ำตกตกลงมาดูแล้วสวยงามมากค่ะ เย็นสบายนั่งฟินๆกันเลย
สุขนั้นใส ที่ใจต้องการ คนเขาหมอกจาง ใช่ทางนั้นไหม แดดส่องทอแสงประกาย หมู่มวลแม่ไม้ ใช่ทางนั้นไหม สุข นั้น รู้ในใจ จะมัวไกลชี้ทาง ภูเขาเขียวแม่น้ำทะเล นอนกวยเปนั่งรอบกองไฟ สุข นั้น อยู่ไม่ไกล ไป ทาง ลา ลา ลาลา